สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อค่ะ เด้อฮ้อนฮ้อนเฮ็ดหยัง
ถ้าอีมอนมาอาบน้ำ
เออ <laughs> นี่ค่ะ หลังจากที่ไปหาเขียดมาแล้ว กะสิลองมางมบักหอยเบิงเบิงเบิงสิหมานบ่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยสี่สิบองศาสามสิบเก้าสี่สิบองศา เออวันนี้ได้ยอดขี้เหล็กเต็มอยู่ ระวังไข่แดดแล้วก็ระวังไข่น้ำเด้อ ไอ้เฮ็ดหยังโอ้ย <laughs> เฮ้ยเขาบ่ได้ให้เพิ่นลงไดเขาสิลง
บ่ผมสิลง
นั่นคันจังซี่ว่าคันน้ำหนองนี่อยากลง งมหอยจกหอยเป็นบ่เนี่ยลองงมหอยเบิง อ่าเย็นแล้วมน <laughs> อาบหลังเอาน้ำหดหลังให้แน่
มันแห้งแน่น่ะ
น้ำหดหลังให้ยายแน่ยายห่อน
ว้าอะ
อย่าดึงแห้งเอาให้งมหอยห่วย จังซี่ว่าคันพ่อน้ำเอางมงมจกเป็นบ่กายคือบ่ใส่กระหมวก
บ่ หอยจูบเอาบ่
บ่จำเป็น
เอาเบิดทุกหอย
นี่เดียวเอาแต่หอยจูบเลยเอา
เอาเบิดทุกหอย
บ่เอาหอยจูบพอ
เอาเบิด
หอยจูบ
โอ้ยอยากลงอ่ะมนมาถือกล้อง
ถ้าก็ลงมานำติล่ะก็ยก
ก็ลงมานำ
ขึ้นสูงๆก็ลงมาแช่น้ำนำ
เออจะไว้
เอาหยังแช่น้ำ
ถ่ายใกล้ๆนี่
เอาหยังแช่น้ำ
กล่องโกโก้
ก็ยกขึ้น ยืดขากล้องขึ้นนั่นว่ะ
เป็นหยัง โว้ยหยังเออนี่โจกโจกโจก
คือหมา
มันจะมีอยู่นี่แหละปลาเรานี่แหละ นี่ เออ
นี่
หอยตาแดงกับหอยหอยทรายกับหอยอีหยังเกาะ
มาติล่ะแต่ว่ามันอยู่เลิก
นะ
อยู่เลิก
โอ้ยเออค่อยได้
โอ
จำอยู่
้
จก
ลงน้ำ
ต้องจกจกเลิกอีหลีแต่ว่าหอยจูบหลาย
กระปิ่ง
พี่
นี่อุ้ยอุ้ยว่าแต่หมานได้งาใหม่
สุดๆเลย
นะ อยากงม เอาหลายๆกัน
บ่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 อยู่ต้องอยู่พี่
นะ
แม่น
ให้กายแม่คือบ่เห็น
มันหายากมันห่าง
โอ้ยน้อยๆ
เห็นแต่อันนี้
มันหอยจูบน้อยๆโพดเอาอยู่ติ
เอาเอาเอาตัวนั้นบ่แม่นหอยจูบเขาเอิ้นหอยทราย
น่ะ
อืม
เอาหมดบ่
คันบ้านเฮาเอิ้นตาแดงเอิ้นอย่างเป็นทางการก็คือหอยทรายอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
น่ะ
ติดค้อนเด้ เปล่าหา
ไม่บาดมือ
เดี๋ยวนี้มีมีมีคนลงงมอยู่สามคนอยู่ฟังพุ่น
เขาได้บ่น่ะ เขาได้บ่น่ะ
ได้ตรงได้บ่บ่ได้สิลงงมตี
มาทางพี่มึงกันน่ะ
บ่บ่โอ้ยมือสิเปียกบ่ล่ะก็ต้องจงมือไว้มือหนึ่ง อยากงมสวัสดีค่ะพี่น้องอือ จงมือไว้มือหนึ่งไว้กดกล้อง อยากงม
บ่เป็นหยังกดได้คือเก่า
กดได้อยู่มันน่ะนี่นั่นเด้ ม่วนเนาะดากดำ เอาเอามา
มันลอยเว้ย
นี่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  นี่ได้แล้ว
มันอยู่เลิก
ต้อง ยกหา ได้หอย หอยหยัง หอยสมนกโอ้ คิดยากดิ เด้อพี่น้องมาเล่นน้ำคลายร้อนค่ะ ยายมนขึ้นไปเลียขนล่ะมนลงอีกบ่ มีแห้งบ่ ไหน นี่
บู
นี่ได้แล้ว อุ๊ยเอ้า อืม
หอยมันคือยังไง โอ้อันนี้
อืม
บ่มีเจ็ตสกีจักลำเนาะ
อืมซื้อมาถั่ว
ซื้อเป็นตาซื้ออยู่เจ็ตสกีกับบานาน่าโบ๊ท
เออ
คันมีนี่ได้เงินดีขนาดเลย
อืม ไอ้เสียอนุญาต นี่ผมซื้อว่าสิ นี่
<laughs>
สองหน่วย
มันคือมีแต่หน่วยน้อยว่ะหอยอันนี้หอยคือหอยจูบนี่
เอามาดำ เอามามามา
อยากตีลังกาเอง
โอ้นี่ห้า เอออืมอืมอืมหอยสมนกเอาใส่ เอาใส่ที่เรา หัว
เป็นหยัง
พลาสเตอร์มันกดบ่ได้
เป็นหยัง
นี่
มือไปถือยังมา
เอาอันนี้ไว้เลยเนาะแผลหน่อยๆยันหากับปิ้งมันหอม
โอ้ย เจ็ดตาไปเลย
อีหยังนี่ จกถึกอีหยัง พุ่น พ่อใหญ่ถาเราได้อุ้ยอุ้ยนี่ข่อยได้นี่เด้
อ๋อ นะ
นี่
อันนั้นโอ้อันนั้นหอยจิบจี้หอยเน่า
นี่ หอยดี
แกมึง
ดิ
เฮ้ย หอยเน่าอั่นว่ะ
ว่าแต่
พี่ของแท้
นะ ไหนเออ
อุ้ยพี่
ไหน
นี่มันอยู่ริมๆนี่
แม่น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 
พี่เต็มเลย
นะ
มันบ่น่าไปงุ้มเลิกเลย
บอกแล้วบ่เชื่อ
ตาแตกต้น
เอามือมันไปนะ ไหน
อยากกินหอยจูบอ่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะมันอยู่นำจั่งซี้ล่ะหลาย
นี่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 
หลายบ่
อืมปั้นหอยเสียบเลยนี่
นั่น เสือบ่มี
นี่
มีแต่หอยแหมพี่น้อง
อืม
เอาเนี่ย เอามาเอากะละมังมาสิหลุดมือ
เฮ้ยมือปุ่มใหญ่อยู่
กะละมังมา
นี่นี่นี่ ให้ใกล้ได้บ่
โอ้ยเขาให้งมอยู่ดอกบ่ต้องเงียบขนาดนั้นก็ได้ดอก
พี่
เออนั่นแหละ เบาเสียงมันสิดังเข้ากล่อง นี่ ไหไหอยู่ใส่จัง
เฮ้ยอู้แม่บอกว่าหอยขึ้นไปนอนมันขึ้นไปนอนแม่บอกว่า
โอ้ย ไหน โอ้ย ไปทางไหนตัว
พี่พี่อู้ยเต็มเลยพี่
โอ้ยหอยหอย
นี่นี่เอาเอาเอา
สองอันนี่นี่สองอัน
หัน
ผู้ใดเอากระบัง
นี่ นี่
เอา อีหยัง
สองอัน บักหอย
สองหน่วยอืม
ไปสองหน่วยบ่ได้ เอามากะละมังมาอยู่ไส
เดี๋ยวเจ้า อืม ลงงมน้ำดิ เดี๋ยวอยากดำ ให้พอบ่
เอาทีมเฮ็ดหยังของแท้เด้นั่น
ให้ ให้บ่ทันได้หู
อู้ยอย่างใหญ่
ให้จะไปหู
ยื่นให้ในมืออยู่
มันเบิด มา โอ้หลายหลายหลาย เป็นน้ำคลายร้อน เด้อพี่น้อง
ลงไปลึกกว่านี้อีกแต่ว่าเล่น เอื้อ กินได้จะหน่อย
ไม่จะไม่กล้าเราบ่หานมาดอกระยะนั้นน้องนั่นน้ำกุน การเป็นไข่ ไปตากแดดมาเราสิมาเล่นน้ำ
เออเออ เออ
อืม อู้ ก้อนหิน อืม อืม ถูขาถูขี้ไข่
เนี่ยเอา เหนียว
อุ้ย
เหนียวเอาเหนียว
นี่ได้ก้อนหินถูขี้ไข่
เอา อย่าได้หอยโอ้ยเนาะ
ถูก็ด่างเอาตัวนี่ดมซะน้อนี่
อย่าได้หอยจูแม่นี่
เสียงหยังอะ มน บ่ทันเบิดอยู่ตีเพิ่นบ่นั้น
บ่เหลก็มีเรื่อยๆว่า
นะ
เอ้ยยังไม่ได้เลยดิ
อืมทางนี้ก็พอได้อยู่
เล่นน้ำวะนะ
คล้ายๆ เห็นบ้านน้องเกกบ้านฉันสวรรค์บนดิน เก็บหอยเบี้ยไปงมหอยเบี้ยไปสอนหอยเบี้ย แหม
เนี่ย
หอยหอยเบี้ยหูจักบ่
อยู่บ้านเอิ้นหอยเล็บม้า
ฮะ
อยู่บ้านเอิ้นหอยเล็บม้า
นะ เออหอยเบี้ยแต่จำได้ว่า
เต็มเลย
อหยัง จำได้ว่าเอาเปลือกหอยมา ลิน ซื้อ ซื้อขายของ ว่าทางผุนคือแซอยู่แต่บ่งเดียวๆสงสัยหลายอยู่บ่งผุน
มองได้ไม่เลย
อืมหลายอยู่ค่ะพี่น้องพอได้อยู่ ช่วงนี้คนยังงมมาทันหลาย เดี๋ยวจังหน่อยคนพันคน ฮึมสิมางมหลายแล้วก็มาเล่นน้ำมันหอนๆมาเล่นน้ำคลายหอนน้ำก็งมหอยไปน้ำจังซี่ ก็สิเหลือน้อย อู้พี่อยู่เทิงๆนี่ บ่ได้อยู่ เอื้อนั่นนะ
นี่
พี่มาบงเป็นเปลี่ยนจะมันนั่น
อืม เย็นเย็นแป๊บนึง แป๊บนึง
ไม่ได้บ่ด้าน นี่หน่วยใหญ่อุ้ยหน่วยสองใหญ่สอง
โอ้ยเต็มเลย
นี่อย่างไรห้อยแบบนี้ไหมนี่
สองหน่วย
วู้แม่แม่แม่โอ้โห
เออนั่นแหละ
แม่ครับ แมนแมนเลยดิ
หอยจูบ ดากด้ามอยากกินหอยจูบแกงหอยจูบใส่บักนาดขึ้นมา คือสิเส แกงให้กินหรือไม่อยากกิน มันเป็นไวรัสเขาหรอวะ ของ ไม่จริงอ่ะ เล่นกันอยู่นั่นแหละ เล่นกันอยู่นั่น เล่นกันอยู่นั่นแหละเอ้าเดี๋ยวสิบ่ค่อยถ่ายรวดปานใดเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยเซ็นเซอร์ยัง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  เบิ่ง
อิหยัง
นี่เสียนี่บักหอยยัง อีทายบักหอย เดี๋ยวสิขออนุญาตงมซอยกันก่อน
อุ้ยเพิ่นขี่รถไถมาก็เห็นดากเบิดว่ะ
อันนี้กะทิรัก
รถผู้ใดล่ะ
โอ้กำนันกำนันรถกำนัน
ข้าวนั่นข้าวงม ข้าวให้ได้พอแกง ใส่ขี้เหล็กกะแสบแกงใส่บักนัดกะแสบ เนาะกาย
บักงัด
ตะกี้คือ
อู้อู้
ไห นั่นเห็นบ่ยังมีอยู่บักหอย
นี่หอยจิบกี่
กีบกี่ มันบ่ได้ดับดอก ปีบางนั้นนั่นอีหยังก็หนูหนูคางสาหลาย
มันมันตาย
อืมปีนี้เขาดักมันก็เลย ทั้งหนูทั้งเป็ด
อยากได้หอยกาบนะพี่น้องหอยกาบอัน ใหญ่ๆซ้ำฝ่ามือเห็นไหม
เฮ็ดหยังกิน
เอาแกะสดๆออกแล้วมาหมักครับเฮ็ดคล้ายๆหอยทอดกระป๋องก็ยังเขาขายนำมินิมาร์ทนะ
อืม
เอามาหมักแซ่บๆอันนี้ก็ได้คือกันมันน้อยๆมัน
อันนี้บ่ได้ติ เออนั่นแหละไปดูดดากกันอยู่นั่นแหละหืม
มันแห้งมามันก็สิได้น้อยนั่นเด้ แต่ว่าหอยกาบใหญ่ๆน่ะมันมันได้หลายมันโตใหญ่ดี ถ้าเอาไปต้มเอาไปผัดน่ะมันมันมันกินได้น้อยมันเมา
อุ้ยขึ้นขึ้นจากน้ำแล้วหนาวแหมไม่แน่แต่ลงน้ำถือลม เดี๋ยว
มาพาจะวางจะข้าวเรามาลงหาซอยกันเฮ้ย
งมก่อน ก็อีพอขี้เหล็กแหม อุ้ยงมหอยอยู่นั่นเด้อเขาจะเก็บขี้เหล็ก ปาด หมดหลาย ไปต้มไว้ ใส่ไว้ในตู้เย็น เพื่อเล่นน้ำตาบตาตามอยู่อะดากดำ ไปต้มแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้เวลาอยากแกงยามใดก็ เอาออกมาแกง ในตลาดก็มีปั่นละห้าบาท หักปั่นบ่ใหญ่ นี่พอได้ อันนี้อยู่ พอได้เก็บกินเก็บอยากมึงที่ล่ะสวยรวยเลย อือ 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 โอ้ยกดกล่องยาก ฮะ เอาไปใส่
เพลงมาจากเฮียนตาไก่บ่แม่นติ
เนี่ยลูก ตัว เนี่ย โว้ยขึ้นมาเลย
เอา
เอาโทษ
แม่ทาน พ่อหนึ่งถึงจะใส่แมส
เอาไหมเอา เอาไหมเอาดีดิ
เออ
เอาอีกทีหนึงเดี๋ยว
พอแล้วมันบ่หอยนี่
จะเอาไปใส่กะละมัง เอาอีก
บัว
พอแล้วเห็นบ่หาแล้วเนาะ
เออ โอ้ย หน่วยนี่ โอ้บางนี่หลาย โอ้ เออ ใส่เออลืมไปลืมใส่ถุงผ้าไว้เออเนาะ
พี่อุ้ยหอยจูบใหญ่
นี่
ไปแว่งกลางมั้งไปหอดบ่
โอ้ย ลงน้ำลงน้ำก็ใส่แมส โอ้ย เมื่อย เย็นมีแห้งล่ะ นี่ได้หลายเติบพ่อละวะพ่อได้กินได้ยากอยู่นี่
บ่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 
พอแล้วหาไปพอได้อยู่ได้กินก็พอพี่น้อง
ให้เยอะเลยดิ
ก็นี่แหละ พ่อได้อยู่ มวนที่เนาะลินน้ำพอ มา มาเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดี มาแล้ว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 ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว เฮียบ่น้ำหอย
น้ำหอย
เออน้ำเขาบ่หอย
เอารถออก
ก็เลยโซกันก็ตะโดยติ
ไม่ใช่ยังต้องพอต้องดูก่อนนี่
ยังตะโดยห่อนติ ฮะ
แม่นหยังขึ้น
ก็แพ้น้ำได้นี่
กูเห็นน้ำ
แม่นหยังขึ้นเล่นน้ำผู้เดียว
กูเห็น
โอ้เรียนอีกแล้วปะดู
เขาห่อนเขาอาบน้ำเด่นน่ะ
เออยังว่าอยู่ปะดู
เป็นหนัง ฮะ
นั่นนั่นนั่น นั่นเฮ็ดเตะหัวเขิงได้นี่ ไว้จุ่มวงคุณใส่น้ำกินได้นี่
อุ้ยน้ำกินน้ำป้าป้าโอ้ยมาหอดเฮือนแล้วพี่น้องนี่เทิงขี้ลิกได้เทิงหอย พอดีเลยแกงใส่กันพอดีเลย พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ